สวัสดีครับ สวัสดีท่าน อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตอาการครับ ของงัวแม่ที่ใกล้จะเกิดครับ นมก็ใหญ่นะ ใหญ่ขนาดแล้วครับ นะ ล้นมาถึงตังหน้าแล้ว เหลือกก็ยังมีอยู่ครับ แต่บ่ค่อยนักเหมือนเมื่อก่อนละ นี่ก็โคนหางก็ยกสูงละ แต่เหลือเอ็นครับ เอ็นยังไม่ยุบนะ จิ๋มก็บวมแล้วครับ บวมใหญ่ละ นี่เต้านมครับ นี่คือเต้านมที่งัวใกล้จะเกิดครับ น้ำนมน่าจะนักพอสมควร ลูกก็แข็งแรงดีครับนี่ โก่งตั๋วเล่นปกติ เหลือแหมประมาณติ๊ดสองติ๊ดครับ น่าจะอยู่ราวๆ นี่แหละ ถ้าบ่อั้นก็จะเกิดเดือนพุ้นครับ ต้นเดือนเมษา เดี๋ยวต้องลองผ่อกำนึ่งครับ แข็งแรงดีครับ ตึงแม่ตึงลูกครับ เดี๋ยววันนี้จะฉีดยาบำรุงหื้อครับ เป็นคาโตซานกับ AD3E ครับ ลักษณะของงัวใกล้จะเกิดในสเต็ปแรกๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เก๊าหางมันจะยกขึ้นก่อน ก่อนตี้เชิงกรานมันจะขยายครับ อันนี้ยังบ่เกิดนะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณว่ามันใกล้จะเกิดครับ ผ่อง่ายๆ ครับ สังเกตง่ายๆ นี่น่าจะเกิดตรงกำหนดพอดีครับ ราวๆ นี่แหละ แต่เป็นงัวตี้ขึ้นทับผสมตั๋วครับ บ่ได้ผสมหลอด ต้องต่อไปก่อนค่อยผสมหลอดครับ ส่วนตั๋วนี้ก็จะเช็คสัตว์แหมรอบนึ่งครับ ประมาณติ๊ดหน้าครับ จะเป็นกำหนดเช็คสัตว์ตี้จะผสมครับ บ่ฮู้มันจะตรงรอบก่อ ต้องผ่อกำนึ่งครับ ผสมครั้งแรกใส่บีฟมาสเตอร์ไปครับ บ่ติดครับ กลับสัตว์มาสองรอบละ เช็คดูว่ามันกลับสัตว์ตรงรอบก่อ <coughs> แต่ข้อเสียของมันคือเป็นสัตว์บ่ฮ้องครับ สัตว์เงียบ คนเฒ่าเปิ้นบ่ฮู้เลี้ยงครับ คนเลี้ยง งัวเป็นสัตว์ อาการมันจะชัดเจนครับ เวลาปล่อยออกคอกมันจะบ่ค่อยออก มันจะติดแม่มั่งครับ มันจะติดตลอดเลย แม่มั่งไปไหนมันก็จะไปตวยครับ วันที่มันเป็นสัด อันนี้เหลือแหมประมาณสักติ๊ดนึ่งนะครับ แต่วันที่นี่บ่แน่ใจ ถ้าผสมติดก็จะไปเกิดช่วงปีหน้าหมดแล้วครับ แม่มั่งนี่เดี๋ยวรออ้วนขึ้นมาสักหน้อยนึ่งครับ จะทำฮอร์โมนมัน ถ้ารอให้มันอ้วนตามธรรมชาตินี่จะใช้เวลาเมินครับ อย่างน้อยก็ 5-6 เดือนหมดแล้วครับ เข้าหน้าฝนหมดแล้ว แต่ตัวนี้ก็ยังบ่เป็นสัดเลยครับ ตอนนี้ก็มีงัวแม่อยู่สี่ตัวครับ เหลืองัวปู้ตัวนึ่ง ก็พอจับสัดได้อยู่ครับ แต่ขึ้นผสมบ่ได้เตื้อ ตัวนั้นเป็นเลือด 75 ครับ บราห์มัน เลือด 75% ก็พอใจ๊เป็นป้อพันธุ์ได้อยู่ ตอนนี้ก็รอครับ รอเป็นสัดคนเดียว ยังบ่เป็นแต่นะ ฉีดยาบำรุงอย่างให้หมดละ มันเป็นงัวเลือด 75 เหมือนกัน ประมาณเลือด 75 ครับ สายเลือดมันสูงขึ้นหน่อย รูปร่างหน้าตาก็ใช้ได้ครับ <coughs> งัวที่มีขวัญอยู่ต๊องนี่จะเลี้ยงลูกดีครับ อันนี้ผมเจอมากับตัวแล้วครับ คือแสนดีครับ แสนดีที่ผมขายไปนะ มีขวัญอยู่ที่ต๊องครับ มันจะเลี้ยงลูกดีครับ นี่ เวลาอยู่ในคอกเมื่อคืนครับ มันจะบ่ย่ำลูกมันนะ เลี้ยงลูกมาสองตัวครับ บ่เกยย่ำลูกแข้งหักขาหักเลย ถ้าที่มันเป็นงัวตัวใหญ่ครับ บ่เกยย่ำหาง คนเก่าเปิ้นว่าไว้ครับ ว่างัวควายมีขวัญอยู่ที่ต๊อง มันจะเลี้ยงลูกดีบ่ นี่ผมก็ฟังเปิ้นมาเหมือนกันนึงครับ แต่มันก็เลี้ยงดีอยู่ บ่ค่อยมีปัญหาครับ มีปัญหาแค่เรื่องอาหารการกินครับ มันบ่เพียงพอ <coughs> งามอยู่ครับตัวนี้ ใจ๋ผมก็จะผสมบราห์มันต่อครับ อัพสายเลือดหื้อมันสูงขึ้น อัพความงามขึ้น เพราะว่าบราห์มันมันก็เป๋นงัวอมตะครับ สายพันธุ์อมตะ ก็จะใส่บราห์มันแดงนี่ครับ อาจจะใส่ปุ้นละ ซีวงซีวายกับเปิ้นพ่องครับ ต้องนี่ อ้วนดีครับ กิ๋นหญ้าบ่หมด ไป กิ๋นมันหมดก่อน แม่มั่งก็จะลองใส่บีฟมาสเตอร์ เพื่อจะได้ตั๋วแม่ครับ ตั๋วแม่ก็จะเก็บไว้ สืบลูกสืบหลานไปครับ ส่วนแม่นายนี่อาจจะขายครับ ขายออก ขายออกแล้วก็บ่ได้ซื้อเข้าแล้วครับ สำหรับงัว แม่นายนี่ผมซื้อมาต๋อนเป๋นงัวน้อยครับ ราคาหมื่นป๋าย ต๋อนนี้ก็ใหญ่แล้วครับ เป๋นสาวแล้ว รอกลับสัตว์แล้วก็จะผสมครับ อาจจะขายออกเป๋นต๋อนแม่ลูกมันครับ จะได้ผ่อลูกมันตวย มันก็งามอยู่นะ แข้งหลังมันใหญ่ครับ แข้งหลังใหญ่กว่าวันดีครับ แข้งขามันได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันบ่ได้ทำเขา ถ้าทำเขาเนี่ยมันจะงามครับ งัวตั๋วนี้ ถ้าบ่ใส่บีฟก็ชาโลเล่นี่แหละครับ ดูมันกำนึ่งก่อน ถ้าลูกออกมาเป๋นตั๋วแม่ก็อาจจะเก็บไว้แหม เพราะว่าจะลองเอาเล่มัน แล้วก็เอาลูกมันน่ะมาเป๋นแม่พันธุ์ผสมบีฟกำนึ่งครับ ลองผ่อ ลองสูตรนี้ผ่อ อันเขาใส่แล้วได้ลูกงามครับ ใผตี้มีงัวชาโลเล่ผสมบราห์มันครับ ตั๋วแม่ เก็บไว้ก่อน ลองเอาบีฟมาสเตอร์ใส่เข้าไปครับ ได้ลูกออกมางามอยู่นะ ก๋านเจริญเติบโตดีขนาดครับ เนื้อหนังดีขนาด ก็ลองเข้าไปศึกษาผ่อในกลุ่มครับ บีฟมาสเตอร์ไทยแลนด์ครับ แม่มั่งนี่ก็ถือว่าโครงสร้างพอดีพอดีครับ บ่ได้สูงใหญ่ บ่ได้ตั๋วน้อยครับ ก่ำลังพอดี เลี้ยงก่ำลังม่วนครับ ตั๋วมวย กิ๋นบ่นักครับ แต่มันจะเลือกน้อยครับ แม่มั่งนี่ เลือกกิ๋นน้อยนึ่ง กิ๋นหญ้าบ่หมดครับ งัว ถ้าบ่มัดไว้นี่มันไปกั๋นหมดแล้วครับ นี่มัดมันไว้ มันจะบ่เหมือนควายอะ ควายมันจะกิ๋นหมดลึ่งเลย นี่คือเหตุผลนึ่งตี้ขายงัวดีๆ ออกไปก่อน งัวตี้มันบ่ค่อยงาม เฮาก็ผสมครับ ผสมหื้อลูกมันได้ลูกงามๆ ก่อน ค่อยขายออกไปครับ มันจะได้กบราคากั๋นดีๆ หน่อย <laughs> เพราะว่างัวงามนี่จะใดมันก็ได้ราคาดีอยู่แล้วครับ ถ้ามันอ้วนนะ งัวบ่งามมันก็ปรับครับ แต่งเติมเสริมแต่งมัน มันมีลูกมีหลานครับ แต่งัวปู้ก็มันตุ้ยๆ หน่อยครับ แต่งัวปู้ก็ราคามันจะบ่ค่อยดีครับ งัวปู้อ้วนๆ ก็เน้นตี้มันอ้วนๆ ครับ มันก็จะได้ราคาเนื้ออยู่ ส่วนราคาแม่พันธุ์นี่ก็ต๋ามสภาพครับ งัวอ้วนงัวมานก็จะได้ราคาดีอยู่ งัวสาวราคาก็จะลดหลั่นกั๋นไปครับ แต่มันก็มีราคาครับ ราคาก๋านซื้อขายก็เอาตี้เฮาฮับได้ครับ บ่จ๋ำเป๋น บ่ได้ราคาก็บ่ต้องขายก็ได้ เก็บต่อไป เลี้ยงไว้มันก็ใหญ่ขึ้นมาครับ ต๋อนนี้รวมตึงงัวตึงควายมันก็ คนเฒ่าก็จ่าได้ครับ จ่าได้สบาย บ่ค่อยหนักแบบช่วงก่อนๆ ครับ ประกอบกับปี๋นี้ก็บ่ได้เยียะนาแล้งครับ มีตี้ป่อยครับ ใผผ่อก็ได้ คนเฒ่าผ่อก็ได้ ลองผ่อไว้ครับ เพื่ออนาคตเนาะ คนเฮามันแก่ไปทุกปี๋ทุกปี๋ครับ มันบ่มีใผหนุ่มไปทุกปี๋ เผื่อไว้เวลาคนเฒ่าคนแก่ครับ อายุนักขึ้นครับ จะได้จ่ากุ้ม เวลาบ่ได้อยู่บ้านอยู่จองครับ ส่วนหญ้านี่เดี๋ยวก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ ครับ ปลูกเพิ่มไปกำน้อยกำน้อยครับ ค่อยๆ เปลี่ยนเอา เพราะว่าผมบ่ได้เยียะเป๋นฟาร์มใหญ่ครับ แบบเลี้ยงผสมผสานกั๋นไปครับ นี่ก็เอาน้ำเข้าแปลงหญ้าไปแล้วครับ แต่มันจะโดนห่านกิ๋นนะ ห่านจะลงกิ๋นตลอด ช่วงหน้าแล้งมันก็เลยบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่เริ่มเขียวมาแล้ว ได้กิ๋นน้ำครับ เอาขี้งัวลงตวย ขี้งัวแห้ง เริ่มแตกยอดมาแล้วครับ แหมสัก ประมาณสักเดือนครับ ปล่อยเล็มได้แล้ว ปล่อยงัวเล็ม ตอนนี้น่าจะปล่อยเป๋นแปลงเล็มครับ ถ้าส่วนใหญ่ เพราะว่าใจ๊แปลงบนปู้นเป๋นแปลงทำพันธุ์ครับ ประมาณสักเดือนก็น่าจะตัดได้ เอามาลงปลูกครับ หญ้าในต้งในนานี่ก็เริ่มออกนักแล้วครับ เพราะว่าฝนเริ่มลง ตกตลอดครับช่วงนี้ หญ้าสะปะครับ แต่มันบ่ค่อยมีหญ้างามๆ ครับ ห่านกิ๋นพ่อง ไก่กิ๋นพ่อง งัวควายลงครับ วันสองวันนี้ก็จะมีฝนตกหนักครับ ก็เตรียมรับมือตวยครับ ซ่อมแซมคอกครับ กันฝนกันลม ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม จะคอยอัปเดตแม่ฝ้ายหื้อผ่อครับ ไปจ๋นเถิงเกิดเลยครับ เวลาเฮาจะเช็คว่างัวจะเกิดวันไหนวันไหน จะได้ฮู้ครับ จะทำคลิปเป๋นตั๋วอย่างหื้อผ่อครับผม ขอบคุณทุกคนตี้ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ